สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา สอนการทำ Google Doc นะ ที่มันเหมือน Word อะ ทำคล้ายๆกัน ก็ ขั้นแรก เปิดงานของเราขึ้นมาก่อน เนี่ยเข้าแอป เปิดไดร์ นี่คืองานล่าสุดที่เราทำใช่ไหม ที่เรามีกราฟอะก็คืองานนี้กดเข้าไป แต่กราฟมันไม่ได้อยู่หน้านี้ถูกไหม มันอยู่แผ่นไหน นี่แผ่น2ตรงนี้ กด พอได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เปิดแท็บใหม่ เนี่ย เห็นไหม กดเข้าไป กด9จุด เลื่อนลงมา เนี่ย สีฟ้าเนี่ย ด็อกเนี่ย กดเข้าไป คลิกซ้ายอ่ะ เดี๋ยวก็นี่ตรงหน้าว่างเนี่ย ที่มันเขียนว่าว่างตรงเนี้ย รูปบวกเนี่ย หน้าเปล่าๆเนี่ย คลิกซ้ายเข้าไป เพื่อเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาทำงาน ตรงนี้ ปรับตรงกลางเลย ปรับขนาด ปรับ ตัวอักษร ปรับขนาดตัวอักษร ตรงนี้จะใส่ชื่อแบบฟอร์มของเรานะ เราก็ไปดูว่าชื่อแบบฟอร์มของเราคืออะไร กลับไปเปิดงานไดเนี่ย แล้วก็เข้าที่ฟอร์ม ก๊อปชื่องานของเราออกมา เห็นไหม ก๊อปปี้ แล้วมาวางหน้านี้ อันนี้คือฟอร์มนะ ฟอร์มอันนี้คืองานแรก อันนี้งานที่2 3ก๊อปชื่อคำถามเรามา คลิกงานนี้ กดตรงนี้นะ วาง พอวางปุ๊บ ตรงเนี้ย ที่มันเขียนว่าแบบสอบถามความพึงพอใจเนี่ย เราเปลี่ยน ลบทิ้งซะ แล้วเปลี่ยนเป็นว่า ผลการ ประเมิน ความสะอาดในห้องน้ำ ห้องน้ำข้าง แล้วก็ enter ลงมา1ครั้ง ตรงนี้ พอ enter ลงมาปุ๊บ กลับมาหน้าชีตของเรา ที่มีกราฟ แล้วเราก็กดที่กราฟ อันเนี้ย รูปเนี้ย มันจะคลิก copy ไม่ได้นะ ถ้าคลิกขวา เห็นว่า คลิกขวามันจะไม่มีให้ copy ให้นักเรียนกด Ctrl ตัว Ctrl ค้างไว้ แล้วกดตัว C ตามปึ๊บ ทันไหม คลิกที่รูปกราฟหนึ่งครั้งเลยนะ พอคลิกปุ๊บมันจะขึ้นเส้นฟ้าๆเนี่ยรอบกรอบกราฟขึ้นมา ให้นักเรียนกด Ctrl ค้างไว้ รู้จัก Ctrl ไหมวะ ปุ่มล่างซ้ายสุดของคีย์บอร์ดอะ ปุ่มล่างซ้ายสุดของคีย์บอร์ด นะ กดค้างไว้แล้วก็กด C ตามลงไปเลย มันจะ Copy แล้วก็กลับมาหน้าอีกหน้าหนึ่ง หน้าด็อกแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดตัว V มันจะวาง แล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้ให้กดวางได้เลย มันก็จะมาแล้ว แล้วก็ Enter ลงมา ปรับไปให้มันอยู่ซ้ายสุด แล้วกดแท็บขึ้นมาหนึ่งครั้ง แท็บก็คือ ปุ่มที่มัน ข้างล่างปุ่มเปลี่ยนภาษา เนี่ยลองกดดูเอาถ้ากดแล้วมันเด้งเยอะๆเงี้ยก็คือแท็บ ตรงนี้พิมพ์ว่า จากตาราง จากแผนภูมิ จากแผนภูมิ พอเราพิมพ์จากแผนภูมิเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่ากราฟแท่งไหนของเรามีค่าสูงสุด อย่างนี้คือข้อ10ถูกไหม จากแผนภูมิ ความสะอาด10มี ค่าเฉลี่ย สูงที่สุด แล้วก็ spacebar 2ที พิมพ์ว่ารองลงมา เราก็ดูไปว่ารองลงมาเนี่ยมันคืออะไร คือแท่งไหน แท่งที่1กับแท่งที่8มันค่าเท่ากันถูกไหม ถ้ามันค่าเท่ากันเราก็จะเอาแท่งไหนขึ้นก่อนก็ได้ ความสะอาด ของ ชักโครก แล้วก็ enter 2ที ใส่ตรงแท่งที่8ที่ว่าค่ามันเท่ากัน ความสะอาด8แล้วก็ enter 2ที ใส่ค่าต่อไปเรื่อยๆจนเหลือ1แท่งสุดท้าย พอ8แล้วต่อไปเป็นอะไร แท่งนี้ 4.0 ความสะอาด 9 ความสะอาด 9 spacebar 2 ครั้ง ต่อไปเป็น 3.9 ความสะอาด 2 ความสะอาด 3 ต่ำกว่า 3.9 อะไร 3.7 3.7 ก็คือความสะอาดอะไร ความสะอาด 6 ความสะอาด 6 ต่อไปเป็น 3.5 คือความสะอาด 4 ความสะอาด 4 ความสะอาด 7 3.4 แล้วคราวนี้ ความสะอาด 5 เนี่ยมันเป็นบรรทัดสุดท้ายถูกไหมมันเป็น แท่งสุดท้ายแล้วให้เขียนว่า และน้อย ที่สุด ความสะอาด 5เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวจะทำสีตรงนี้ ตรงนี้ ที่ทำสีแดงไว้เนี่ยจะต้องเขียนเหมือนกันจะต้องพิมพ์เหมือนกัน จากแผนภูมิความสะอาด 10นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากแผนภูมิตรงนี้จะต้องเหมือนกันถูกไหม แล้วความสะอาด 10ตัวนี้คือกราฟ แท่งที่สูงที่สุด ก็คือแท่งนี้ มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุด รองลงมา ความสะอาดของชักโครก ก็คือ ตรงนี้มัน 4.40 รองลงจาก 4.40 ก็คือ 4.30 แล้วก็ 4.30 เนี่ยมันมี2แท่งถูกไหม เราก็จะเอาแท่งไหนขึ้นก่อนก็ได้ ก็เป็นความสะอาดของชักโครกกับความสะอาด8ถูกไหมแล้วก็ spacebar กด spacebar 2ครั้งไอ้ปุ่มยาวๆอ่ะ แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลของเรา แล้วก็มาเหลือ กราฟแท่งสุดท้ายให้พิมพ์ว่าและน้อยที่สุด แล้วก็ใส่ไป คำถามสุดท้ายความสะอาด 5ตรงนี้นักเรียนก็ปรับแต่งเอา ขนาดเท่าไรอะไรเท่าไร เอาให้สวยเอาให้ดี ก็จบเท่านี้คลิปนี้